ท่านครับที่มาของการประชุมในครั้งนี้ครับการประชุมรัฐมนตรีท่องเที่ยวเอเปคครับมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วการประชุม เอเปค หรือในชื่อไทยเราเรียกว่าความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ จริงๆแล้วต้องต้องเล่าเท้าความนิดเดียวครับ
ครับ
เรื่องของ เอเปค เนี่ยจริงๆแล้วเรื่องท่องเที่ยวเป็นหนึ่งในมิติในการเจรจาพูดคุยของสุดยอดผู้นำนะครับ เอเปค จริงๆเนี่ยนะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั่นก็คือประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้มีสมาชิกอยู่ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ ถ้าเอ่ยชื่อเร็วๆอาจจะมีอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา แคนาดา จีนนะครับ รัสเซีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ฮ่องกง ไต้หวัน ออสเตรเลีย นะครับ แล้วก็ในกลุ่มของประเทศในแถบเอเชียของเรานะครับเวียดนามเอง
ครับ
ปาปัวนิวกินี เม็กซิโกก็มีนะฮะ เปรู ชิลี ประเทศไทย นั่นคือปัจจุบัน ถามว่า ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจนี้ถ้าหากรวมในเรื่องประชากรนะครับ จริงๆแล้วคือมีมากกว่า สองพัน กว่าล้านคนนะฮะ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของประชากรโลก แล้วก็ถ้าดูมิติด้านเศรษฐกิจครับ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจเนี้ยแชร์ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมของประชาชาติของโลกเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าภายใต้กรอบ เอเปค เนี่ยการรับรู้ประโยชน์ที่เกิดขึ้นนี่มากมายครับ ในเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องประชากร สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ และที่น่าภูมิใจนะครับ อยากจะเรียนท่านผู้ฟังไว้ด้วยว่าประเทศไทยเรานะครับ เป็นหนึ่งในสิบประเทศเขตเศรษฐกิจที่ก่อตั้ง เอเปค เมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อนครับ เราเป็นสมาชิกแรกๆของโลกนะครับ หนึ่งในสิบนั้นด้วยนะครับ นั่นคือส่วนของที่มาในภาพรวม ทีนี้พอการประชุม เอเปค ใหญ่เนี่ยนะครับ จะเกิดขึ้นในประเทศไทยจริงๆ คือพฤศจิกายนครับ แต่เดี๋ยวในเดือนนี้ครับ
ครับ
สิงหาคมวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ อีกไม่กี่วันนี้แล้วครับ
ครับ
เราจะมีการประชุมที่เรียกว่ารัฐมนตรีท่องเที่ยว เอเปค เกิดขึ้นนะครับ ผลของการประชุมครั้งนี้ก็จะมีเรียกว่าเป็น สิ่งที่จะสามารถผลักดันในเชิงนโยบาย เป็นข้อเสนอแนะของเรื่องของท่องเที่ยวเข้าไปสู่การประชุมสุดยอดผู้นำโลกนะครับ ของ เอเปค ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ แล้วรายละเอียดการประชุมเป็นยังไงบ้างครับท่านฮะ
ในรายการประชุมนะครับ ผมเรียนว่าถ้าภาพรวมของเรื่องของ เอเปค ท่องเที่ยวที่เกิดขึ้น สิบสี่ถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับ เราใช้ชื่อธีมเป็นชื่อไทยนะครับ ง่ายๆ ใช้ว่าการท่องเที่ยวฟื้นสร้างอย่างยั่งยืน
ครับ
ภาษาอังกฤษเราใช้ว่า regenerative tourism ครับ
ครับ
การท่องเที่ยวที่จะฟื้นสร้างอย่างยั่งยืนเนี่ย ผมมี keyword อยู่สามคำครับ คือคำว่าฟื้น คำว่าสร้าง คำว่ายั่งยืน คำว่าฟื้นในช่วงนี้เหมาะกับประเทศไทยมากครับ จริงๆต้องกราบเรียนว่าเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่รัฐบาลและก็ภาคสาธารณสุขภาคประชาชนให้ความร่วมมือ จนเราเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบแล้วครับ ทุกวันนี้ เราจำเป็นต้องกลับมาฟื้นเศรษฐกิจในทุกมิติ ทีนี้มิติด้านท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่สำคัญ มีรายได้เป็นมวลรวมของประเทศไทย จี ดี พี เนี่ยเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีบุคลากรในภาคท่องเที่ยวอยู่หลายล้านคนนะครับแล้วก็ดูแลครอบครัวกระจายอยู่ทั่วทุกแห่งทั่วประเทศไทยเพราะฉะนั้นฟื้นครั้งนี้เราจะได้กลับมาแน่นอนคือเราต้องมาคุยว่ากลับมาฟื้นครั้งนี้เราจะฟื้นอย่างไร
ครับ
ฟื้นให้ยั่งยืนฟื้นให้เท่าเทียมฟื้นอย่างมีสมดุลนะครับ
ครับ
ทีนี้พอคำว่าสร้างครับสร้างนี่คือสิ่งที่เราจะผลักดันในการประชุมครั้งนี้โดยท่านรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับท่านพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้าง การสร้างรูปแบบการท่องเที่ยวที่บริหารสมดุลระหว่างตัวนักท่องเที่ยวนะครับได้รับความพึงพอใจเจ้าของบ้านได้รับประโยชน์อย่างเท่าเทียมนะครับพี่น้องประชาชนชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พักก็ต้องได้ประโยชน์ด้วยเพราะต้องมาสร้างรูปแบบการท่องเที่ยวสุดท้ายก็คืออย่างยั่งยืนครับ
ครับ
ยั่งยืนไม่ได้ครับถ้าทุกภาคส่วนไม่ได้มีประโยชน์ร่วมกันเพราะฉะนั้นในหลักการเนี่ยจะมีการประชุมระดับรัฐมนตรีท่องเที่ยวจาก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอบรับเข้ามาเกือบครบแล้วนะครับอาจจะมีการมอบหมายผู้แทนบ้างแต่ก็เป็นผู้บริหารระดับสูงครับเข้ามาสาระหลักๆก็คือต้องมาร่วมมือกันในเชิงวิชาการมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะครับแล้วก็เป็นบทสรุป ที่จะเสนอข้อเสนอแนะนั้นเข้าไปสู่เอเปคสุดยอดผู้นำในเดือนพฤศจิกายนครับที่เกิดขึ้นครับ
ครับ ในการประชุมครั้งนี้นะฮะมีความคาดหวังว่าเราอยากจะสนับสนุนการท่องเที่ยวหรือว่าอยากจะเชิญให้ประเทศเหล่านั้นเข้ามาได้อย่างไรบ้างครับ
ผมเรียนไงครับโอกาสที่
ครับ
รัฐมนตรีท่องเที่ยวยี่สิบ
ครับ
เขตเศรษฐกิจที่เข้ามาสู่ประเทศไทยอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะข่าวที่จะสะท้อนกลับไป นะครับสู่กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของเขตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนี้ย
ครับ
ก็คือเห็นความพร้อมประเทศไทยหรอกครับว่าเราพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างรัดกุมคำนึงถึงความปลอดภัยของเขาของเราเรียบร้อยนั่นคือมิติแรกเลยครับรับรู้ไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษเอเปคนี้นะครับประเด็นที่สองครับเราไม่ได้เป็นเพียงการประชุมอยู่ในห้องประชุมมาเมืองไทยทั้งทีครับ
ครับ ครับ
คงไม่ได้ประชุมอยู่ในสถานที่อย่างเดียวเรามีการจัดที่เรียกว่าการทัศนศึกษาและกันครับเป็น Technical Visit
อืม ครับ
ครับ
เราเชิญชวนท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวทีมงานกว่าสามร้อยคนพร้อมสื่อมวลชนจากต่างประเทศเนี่ยไปดูสถานที่จริงการจัดการจริงของเรา นะครับในสองส่วนหลักๆก็ได้ครับ ส่วนแรกเราจะไปดูวิถีชีวิตชุมชนที่สืบเนื่องและสอดคล้องกับกับรูปแบบการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างประเทศและคนไทยนะครับ
ครับ
เราจะพาเขาไปชมกิจกรรมท่องเที่ยวในเขตบริเวณตลาดน้อยย่านเจริญกรุงในกรุงเทพมหานครนะครับ
อืม ครับ
ถามว่าหลายท่านเราอาจจะยังไม่เคยไปนะครับจริงๆแล้วมีเสน่ห์มากครับที่ตลาดน้อยย่านเจริญกรุงปัจจุบันนี้หลังจากสถานการณ์โควิดกลับมาเปิดให้บริการมีการจัดการที่ดี มีเสน่ห์มีทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารท้องถิ่นนะครับพื้นถิ่นอะไรต่างๆด้วยและมิติแรก มุ่งเน้นในเชิงชุมชนและเน้นที่เรื่องของ gastronomy tourism ครับการท่องเที่ยวในเชิงอาหาร ของบ้านเราที่หลากหลายได้รับการชื่นชมมาโดยตลอด
ครับ
ส่วนพื้นที่ที่สองครับที่เราจะพาออกไปคือนอกกรุงเทพนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าท่านอยู่ในกรุงเทพมหานครกัน
ครับ
จะไปที่นครปฐมครับ เราจะไปดูสามพรานโมเดล
อืม ครับ
สามพรานโมเดลเนี่ยปัจจุบันนี้โดดเด่นมากนะครับในเรื่องของการ inclusive ทำงานร่วมกับชุมชน ชุมชนก็ทำพืชผักสวนครัว แล้วก็ supply ส่งให้กับผู้ประกอบการโรงแรมและก็ธุรกิจอื่นๆนะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกนะครับไม่มีสารเคมีปนเปื้อนซึ่งตรงกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวทั้งของชาวไทยและทั่วโลกครับที่คำนึงเรื่องสุขภาพมากขึ้นครับ
ครับ
นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่อยากจะสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับรัฐมนตรีท่องเที่ยวคณะผู้เดินทางและสื่อมวลชนต่างประเทศครับ
ครับการประชุมในครั้งนี้ประเทศไทยเนี่ยจะได้อะไรจากการประชุมบ้างครับ
อย่างที่เรียนครับในส่วนแรกเลยครับคือภาพลักษณ์
ครับ
ภาพลักษณ์ที่เราร่วมกันต่อสู้ฟันฝ่าแล้วก็ให้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจนเราผ่านพ้นสถานการณ์โควิดมาสู่ช่วงปลายๆนะครับที่กำลังจะเข้าสู่ภาวะเป็นโรคประจำถิ่นอะไรก็ตามถึงวันนี้แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราไม่ประชาสัมพันธ์ออกไป ประเทศนานาประเทศคงจะไม่ทราบว่าประเทศเราเนี่ยให้ความร่วมมือมีการบริหารจัดการทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนอย่างไรเพราะฉะนั้นมิติแรกเลยครับความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้นในการรับรู้ว่าประเทศไทยเราพร้อมเราเปิดประเทศอย่างรัดกุมรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศอย่างเต็มรูปแบบแล้วนั่นมิติแรกเลยครับคือเรื่องของการสื่อสารภาพลักษณ์ออกไปนะครับประเด็นที่สองครับสิ่งที่เราต้องการมากก็คือข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายที่รัฐมนตรีท่องเที่ยวทั้งยี่สิบเอ็ดเขตเศรษฐกิจเห็นพ้องต้องกัน
ครับ
ว่าวันนี้ทิศทางการท่องเที่ยวของไทยและของนานาประเทศควรจะไปสู่ความยั่งยืน ยั่งยืนทั้งในมิติของการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะครับการใช้ประโยชน์จากทรัพยากร สำคัญที่สุดประชาชนทุกท่านต้องได้รับประโยชน์และมีส่วนร่วมให้มากที่สุด
ครับ
ต้องไม่ต้องไม่มีใครที่ถูกเอ่อเรียกว่านักเที่ยวเข้ามาแล้วไม่ได้ประโยชน์ใดๆเลยต้องรู้สึกว่าเขาเองได้มีประโยชน์จากการที่เขาอย่างที่เรียนครับ supply อาหารที่เป็นวัตถุดิบของตนเองเข้าไปสู่ธุรกิจท่องเที่ยวอันนี้เป็นเรื่องที่เรามุ่งเน้นมากครับว่าอยากจะได้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายและนำไปสู่การผลักดันอย่างจริงจัง ประเด็นที่สามครับอย่างที่เรียนครับการจัดกิจกรรมทัศนศึกษาเมื่อมีการประชาสัมพันธ์ออกไปว่าประเทศไทยนั้นกลับมาครั้งนี้หลังโควิดมีการจัดการนะครับทั้งในมิติของเสน่ห์ของท้องถิ่นมิติของความสุขลักษณะความปลอดภัยนะครับแล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารที่หลากหลายวัฒนธรรมที่เข้มแข็งสิ่งต่างเหล่านี้ครับผมว่าถ้าเราไปทุ่มงบโฆษณาอย่างเดียวเนี่ยแต่ไม่ผ่านผู้ที่เป็นบุคคลสำคัญของยี่สิบเอ็ดเขตเศรษฐกิจแล้วเนี่ยผมว่าเราต้องลงทุนมหาศาลเลยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้แน่ๆคือเรื่องต่างๆดังดังที่ได้เรียนไปแล้วครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านรองผู้ว่ามากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ